กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผมนะ สำหรับเลาะไปทัวร์วันนี้ก็ได้พิมพ์นิยมมานะครับผมก็พอประมาณนะครับผมนะก็บางองค์ก็มีเจ้าเข้าเจ้าของนะครับผมนะเตรียมขึ้นคอเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ผมก็วันนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก็ไปที่วัดมานะครับก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะฮะก็มี ไปเช่าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีด้วยนะครับผมก็เลยถ่ายรูปมานะครับผมว่า ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการร่วมทำบุญนะหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับวัดระฆังโฆสิตารามนะครับผมนะ นะครับก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะ ที่ผมก็หมดนะสำหรับพิมพ์ เจ ดี แล้วก็ เกศบัวตูมนะครับผมสำหรับสองพิมพ์นี้นะนะครับก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะก็ <coughs> ยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี ที่ได้ร่วมทำบุญกับทางวัดระฆังด้วยนะครับผมนะก็ ทางช่องก็ไม่มีอะไรมากนะอยากให้ เอฟ ซี ได้ร่วมทำบุญกันนะครับผมนะก็อันนี้ก็ได้มานะครับผมก็ ชุดเล็กๆนะนะครับทุกคนนะไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณสี่สิบองค์ด้วยกันนะครับผมนะก็เจอแล้วสำหรับ นี่เลย ทุกท่านว่า วันนี้ก็ให้ดูหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีก่อนนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ฝากมานะครับนี่กล่องส้มๆเนี่ยนะเช่าจากวัดโดยตรงนะครับผมนะเชื่อใจได้แน่นอนนะครับผมวิ่งไปเอาที่วัดให้เลยนะครับนะนี่ตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้อนุสรณ์หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีนะสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตารามวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ด้านหลังตัวกล่องนะครับก็มีคลิปรีวิวเก่าๆไว้อยู่แล้วนะนะครับทุกคนนะสำหรับ รุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีนะนี่ด้านหลังตัวกล่องนะเป็นแบบนี้เลย นะครับ ก็ ใครที่ ดูดวงไว้นะนะครับผมผมก็ดูเหมือนกันนะนะครับนะผมก็เป็นคนเกิดวันอังคารนะนะครับทุกคน ก็เสริม เสริมดวงนะเสริมบารมีนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับผมนะต้องห้อย สมเด็จวัดระฆังนะครับผมเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผมนะครับ ส่วนวันอื่นๆก็ห้อยได้เหมือนกันนะครับผมพุทธคุณของพระวัดระฆังไม่ต้องพูดถึงนะนะครับจักรพรรดิแห่งพระเครื่องนะครับผม นะอันนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีพิมพ์นิยมนะครับกล่องส้มนะ นี่ นี่นะครับนี่สวยๆเลยเม็ดมวลสาร เอฟ ซี ลองดูเม็ดมวลสาร นี่นะ สวยๆนะครับ นี่ มาให้ดูด้านล่างก็จะมี ตอกระฆังอยู่ด้านล่างเนี่ย นี่นะครับ นี่ อาจจะได้ยินเสียงไลน์หน่อยนะครับผมนะว่ามี เอฟ ซี นะสนใจหลายท่านนะครับผมนะ นะครับ แต่ก็อาจจะหมดไปในไม่ช้านี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่างบน้อยนะครับทุกคนนะงบน้อยเอามาได้น้อยนะครับเอามาที่ สั่งจองวิ่งก็วิ่งไปที่วัดเลยนะครับผมสั่งมากี่องค์ก็ไปวิ่งเอาที่วัดผมไม่ไกลครับสำหรับวัดระฆังประมาณสิบห้านาทีก็ถึงวัดระฆังนะครับสมมติวันนี้สั่ง สิบองค์ผมก็วิ่งไปเอาสิบองค์นะไม่ได้เอามาเผื่อนะครับทุกคนนะเพราะว่างบน้อยนะครับผมก็รู้ๆกันอยู่ก็ตามที่ได้ให้ เอฟ ซี ได้เช่าบูชานะครับผมนะนะครับว่าไม่บวกบวกไม่เยอะเลยนะครับผมนะสำหรับคนที่ร่วมทำบุญอันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับนะนี่ เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีนะครับ สวยๆ นะที่วัดยังมีให้เช่าบูชานะครับใครสนใจฝากได้นะ นะครับใครสนใจฝากได้นะสำหรับรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีนะครับผมนะยินดีเป็นสะพานบุญนะครับผมยินดีไปรับฝากเช่าให้นะครับผมนะนะครับสำหรับรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีอ่ะนี่ มาดูอีกพิมพ์หนึ่งที่เขาตามหากันในวัดนะครับผมนะก็ ปีใหม่ก็ออกมาไม่เยอะนะครับผมนะแล้วก็บางวันก็นะต้อง ต้องถามหากันเลยนะหลายๆท่านถามหากันเลยนะครับผมผมก็ได้มานิดเดียวนะนี่สำหรับ พิมพ์นิยมนะครับผมนะรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนะพิมพ์นิยมนี่ นะครับทำไมเขาถึงนิยมกันจังนะนะครับก็ตามชื่อเลยนะครับนะครับพิมพ์ใหญ่นิยมนะครับนะนี่ นี่กล่องจะสีส้มๆแบบนี้นะครับนี่กล่องนี่ นี่นะครับนี่ดูกล่องเลยนะครับแท้ไม่แท้ดูกล่องได้เลยนะครับนะแต่ก็อย่าดูกล่องอย่างเดียวนะครับต้องดูข้างในด้วยนะครับผมนะถ้าถ้าข้างข้างนอกกล่อง กล่องแท้ข้างในเก๊ก็ นะครับรู้เรื่องนะนะครับนี่ก็ทำไมเขาถึงนิยมกันนะครับพิมพ์นี้นะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์นิยมจะเหมือนย้อนยุคนะเหมือนย้อนยุคของร้อยปีมานะครับอนุสรณ์ร้อยปีเลยนะครับนี่มีจุดไข่ปลาอยู่ตรงนี้นะสังเกตจุดไข่ปลาอยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่เลยดูเม็ดมวลสาร นี่ขึ้นคอได้สบายใจนะครับ นะครับขึ้นคอได้สบายใจเลยนะ นี่โอ้โหนะสวยๆนะครับทุกคนนะ นี่นะครับ สวยไหมล่ะ เอฟ ซี จะไม่ชอบได้อย่างไรนะฮะสำหรับพิมพ์นิยมนะนะครับ อืม ขอดูข้างในนิดนึงนะ อ่ะด้านหลังนี่ด้านหลัง นี่ด้านหลังจะเป็นตาระฆังนะนี่ นะครับนี่ปั๊มแบบนี้เลยปั๊มหมึกอย่างเดียวนะครับทุกคน นะครับไปเจอปั๊มลึกมานี่ก็โดนเหมือนกันนะครับผมนะที่วัดเนี่ยจะมีแต่ปั๊มหมึกอย่างเดียวนะครับนะ นะครับดูเม็ดมวลสารทุกคนนะดำๆเนี่ยนะเม็ดมวลสาร ผมไม่มีกล้องนะตีกล้องให้ดูนะ นี่นะครับ โอ้โหสวยๆเลย มีจำนวนจำกัดจริงๆนะเอามาได้เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี ได้นิดเดียวนะ <laughs> นะครับ หามาให้ เอฟ ซี จนได้นะครับเห็นถามมากันตั้งแต่วันแรกๆเลยว่าพิมพ์นิยมมีไหมมีแค่สองพิมพ์เหรอครับอย่างเงี้ยนะ อืม สวยๆเลย นะครับ อ่านี่แต่แต่ผมก็พอหาได้นะนะครับทุกคนนะนี่พิมพ์นิยมนะจะกล่องส้มแต่เอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีเนี่ยข้างในกำมะหยี่เนี่ยจะเป็นสีส้ม นะจำไว้เลยนะครับผมพิมพ์นิยมพิมพ์ใหญ่นิยมนะส่วนใหญ่ทุกรุ่นเนี่ยของวัดระฆังอาจจะเป็นสีส้มนะครับ นะนี่นะครับ นี่เลยนะก็ มีทั้งหมด สี่สิบองค์ด้วยกันนะที่ได้มานะ นี่ทุกคนโอ้โหนะ นี่ ดูเนื้อผิวนะทุกคนนะ ขึ้นคอได้อย่างสบายใจนะครับสำหรับผมนี่ก็บอกตรงๆนะว่า ห้อย นี่แหละพิมพ์นิยมเหมือนกันหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนะครับแต่เป็นแตกลายงานะครับทุกคนนะนะครับ เอฟ ซี ก็ถามว่า พี่ขอเช่าต่อได้ไหมโอ้โหขอเก็บนะครับผม เพราะว่าหนุนจริงๆนะนะครับก็เสริมเสริมนะเสริมบอกตรงๆเลยอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมสำหรับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะอันนี้ บอกตรงๆตั้งแต่เท่าที่ใช้มานะครับผมนะครับขึ้นคอมานี่ก็เสริมนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับฟังรับชมนี่ด้านหลัง ทุกคน ดูด้านหลังนะครับ นี่ พระอายุสามสิบปีนะนะครับตั้งแต่ปีสามเจ็ดนะทุกคน นะพระอายุสามสิบปีนะครับ ถ้าใครไปเจอเนื้อแบบ ขาวๆนี่ <laughs> นะครับ ต้องเตรียมตัวเลยนะนี่นี่นะครับทุกคนนะมีเม็ดมวลสารดูเม็ดมวลสารนะ อืมสวยๆเลย นะครับ นี่ด้านหลัง โค้ดระฆังนะ นี่ สวยงามทีเดียวเชียวนะครับ สำหรับ รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปี พิมพ์นิยมที่ใครๆเขาตามหากันนะครับ นะ ก็วันนี้ก็วัดปิดเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็ถ่ายรูปมาให้ได้ดูกันนะนะครับปิดเป็นที่เรียบร้อย นี่มาชมความสวยงามของพิมพ์นิยมกันบ้างนะครับหลังจากคลิปก่อนหน้านี้ก็รีวิวพิมพ์ เจ ดี พิมพ์ เกศบัวตูมนะครับผมพิมพ์รูปเหมือนแล้วก็พิมพ์คะแนนนะครับสำหรับรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าพิมพ์ด้วยกันนะครับก็พิมพ์แรกก็จะเป็นพิมพ์เนี่ยพิมพ์นิยมนะครับผมนะพิมพ์ใหญ่พิมพ์นิยมแล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งก็เป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับพิมพ์ที่สองนะเป็นพิมพ์ เจ ดี พิมพ์ที่สามก็เป็นเกศบัวตูมนะครับผมพิมพ์ที่สี่เนี่ยก็จะเป็นพิมพ์รูปเหมือนสมเด็จนะครับแล้วก็พิมพ์ที่ห้านะครับพิมพ์ที่ห้าก็เป็นพิมพ์คะแนนนะครับนี่ ใครไม่เชื่อผม เปิดให้ดูเลยนี่นะ อันนี้ก็เป็นเป็นชุดเลยนะครับอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนะครับสมเด็จสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นี่นะครับตัวกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะเป็นชุดแบบนี้นะด้านหลังนี่ด้านหลังก็แตกเหมือนกันนะครับนะนะนะครับ นี่เป็นรอยนะ นะครับ นี่หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนะครับ นะครับอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีมาดูข้างในกันนิดหนึ่งนะข้างในก็จะเป็นนี่ห้าพิมพ์ด้วยกันนะมีทั้งหมดห้าพิมพ์นะครับ ที่วัด ให้บูชาเนี่ยก็จะมีทุกพิมพ์เลยนะครับแต่ พิมพ์นิยมเนี่ยไม่ค่อยจะเอาออกมานะครับนานๆทีนะจะเอาออกมาให้เห็นกันนะครับผมนะนะครับก็จะมีทั้งหมดห้าพิมพ์ด้วยกันพิมพ์แรกนี่ก็เป็นเป็นพิมพ์ นิยมนะครับนะเป็นพิมพ์นิยมนะพิมพ์ใหญ่พิมพ์นิยมเนี่ยก็จะมีไข่ปลาตรงนี้นะนะจุดไข่ปลาตรงนี้นะครับส่วนพิมพ์ที่สองเป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับนี่พิมพ์ เจ ดี นะครับอันนี้ก็เป็นพระเกศผมนะนะครับทุกคนนะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับเกศจะสั้นจะไม่ถึงซุ้มนะครับทุกคนไม่เหมือนกับพิมพ์ เจ ดี นะถึงซุ้มนะครับ นะนะแล้วก็เป็นพิมพ์รูปเหมือนนะครับนี่รูปเหมือนพิมพ์รูปเหมือน นี่เป็นพิมพ์รูปเหมือนนะครับ สวยๆเลยนะครับอีกพิมพ์หนึ่งก็เป็นพิมพ์ คะแนนนะครับนะรูปเหมือนคะแนนนะครับ นี่นะครับนะ นี่สวยๆก็มีทั้งหมดห้าพิมพ์ด้วยกันนะครับทุกคนนะ นี่สวยๆแบบนี้มีทั้งหมดห้าพิมพ์ด้วยกัน นะครับนะใครที่กำลังเก็บสะสมนะพระสมเด็จนะครับผมก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่น่าสนใจนะครับผมสำหรับรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนะครับผมก็ สร้างตั้งแต่ปีสามสิบเจ็ดนะครับตอนนี้ก็ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด อายุพระครบ สามสิบ ปีพอดีนะครับ พระ สามสิบ ปีนะครับทุกคน นะพระ สามสิบ ปีนะครับ เกจิอาจารย์ก็ร่วมปลุกเสกเยอะเลยนะครับผมนะนี่ก็เป็นพิมพ์ที่หลายๆคนต้องการนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะเหมือนพิมพ์หนึ่งร้อยปีนะอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีนะย้ำไว้ก่อนเหมือนพิมพ์อนุสรณ์หนึ่งร้อยปีนะครับผมนะครับนี่ พระสวยๆแบบนี้นะก็นำมาฝาก เอฟ ซี ด้วยกันนะครับ ก็ เดี๋ยวจะจัดส่งให้นะครับผมนะไว้ใจได้แน่นอนนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ส่งถึงบ้านทุกท่านทุกคนนะครับนะนะครับอ่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ